ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องวิศวะสายเทรดนั่นเองครับ ช่องที่นำความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมาให้กับทุกคนได้ฟังนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกกับทุกคนเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมเอามาเล่าเนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข่าวนะครับ แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะดังนั้นนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองครับผมวันนี้เราก็ไปอัปเดตราคากันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ตลาดก็ยังคงร่วงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ Bitcoin นะครับอยู่ที่ประมาณ 59,000 นะครับEthereum อยู่ที่ 4,100 นะครับBNB นะครับอยู่ที่ 565 Solana อยู่ที่ 213 แล้วก็ Cardano อยู่ที่ 1.84 นั่นเองครับสำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ก็คือเหรียญ SAND นะครับ เหรียญ AVAX เหรียญ Mana เหรียญ Curve DAO นะครับ เกี่ยวกับ NFT เกี่ยวกับ โปรโตคอลก็ค่อนข้างเติบโตมาค่อนข้างเยอะนะครับ หลายๆเหรียญเนาะ ทีนี้เราไปดูข่าวกันดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงต่อหลังจากตลาดแดงมา 2-3 วันติดแล้วนะครับ ก็ไปดูที่ข่าวแรกเนาะข่าวแรกก็คือข่าวเมื่อวานนั่นแหละเอามาเล่าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อใครยังไม่ได้ดูเนาะก็ไบเดนนะครับก็ได้เซ็นสัญญาเกี่ยวกับการ ผู้ที่มีการถือครองคริปโตกว่า 10,000 เหรียญหรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ 300,000 กว่าบาทก็จะต้อง ประกาศหรือว่าต้องลงรายชื่อให้กับทางรัฐนะครับ ก็คือแบบต้องลงรายชื่อหรือว่าแจ้งให้กับกลต.ทางสหรัฐเขาทราบนั่นเองนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ราคาบิตคอยน์แล้วก็ทำให้ออลคอยน์อื่นๆเนี่ยร่วงมาค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับ แต่หากถ้าคุณลองไปอ่านเนื้อหาจริงนะครับ ผลบังคับใช้ยังไม่มีภายในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับ ย้ำนะครับ มันไม่ได้บังคับใช้ในปีนี้หรือปีหน้านะครับ ผลที่บังคับใช้กับการร่างกฎหมายเนี้ย เขาจะบังคับใช้น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าประมาณปี 2023-2024 นั่นหมายความว่าเรามีเวลาปีหรือ2ปีเลยครับ ที่กว่าจะจดรายชื่อว่าเรามีเงินมากกว่า 10,000 เหรียญของสหรัฐนะของทางสหรัฐเนาะ ทำให้คนเนี่ยตกใจเทขายเพราะคนเขายังไม่รู้ไงว่า ในความเป็นจริงอีก2ปี กว่าเขาจะเริ่ม ใช้กฎหมายนี้จริงๆนะครับนั่นหมายความว่าอีก2ปีถ้าราคาผมคิดง่ายๆถ้าราคาบิตคอยน์ไปสักแสน 200,000หรือประมาณถ้าเทียบเป็นราคาก็ 5-6 ล้านอ่ะมันควรไม่ต่ำกว่าราคาปัจจุบันก็คือ2ล้านแล้วนะครับ คุณเห็นอะไรไหมครับ ผมต้องการพูดให้คุณได้คิดเนาะช่องนี้ก็อยากพูดให้ทุกคนได้คิดแล้วก็ลองคิดตามนะครับก็ลองคิดดูว่าคงไม่ต่ำกว่า2ล้านแล้วนะครับในอีก2ปีข้างหน้าจริงไหม เพราะฉะนั้นผมก็ ผมถามว่าตกใจไหมผมไม่ได้ตกใจนะผมมองว่า Bitcoin ยังสามารถโตได้อีกไกลอยู่แล้วครับผม ไปดูข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเสริมนะครับก็เป็นข่าวเสริมที่ เป็นข่าวที่แบบตอกย้ำอีกรอบนึงครับว่าทำไม Bitcoin ถึงราคาร่วงนะครับหลังจากที่สหรัฐออกมาเซ็นปั๊บจีนไม่อยู่เฉยครับผู้ที่แบบเรียกว่าแอนตี้บิตคอยน์ก็เป็นไปว่าได้นะครับว่าบิตคอยน์ก็ทางจีนนะครับได้บอกว่าทางรัฐบาลจีนได้เข้าซ้ำเติมประกาศเพิ่มมาตรการลงโทษให้กับบริษัทรัฐวิสาหกิจนะครับในการแบนห้ามการขุดบิตคอยน์นะครับ ก็ส่งผลให้ราคาบิตคอยน์ก็ร่วงมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็ จีนก็บอกว่าผมไม่ชอบบิตคอยน์อยู่แล้วผมก็ซ้ำเติมไปทางสหกับร่วมกับสหรัฐไปด้วยนะครับ ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ทำให้บิตคอยน์ราคาร่วงนะครับแต่ถ้าใครรู้ข่าววงในอะไรเนี่ยถ้าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเห็นเขาบอกว่า จีนแบนขุดบิตคอยน์นะครับแต่รัฐบาลจีนอาจจะแอบขุดบิตคอยน์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้หรือว่า รัฐบาลจีนอาจจะแอบถือบิตคอยน์เยอะเป็นพอสมควรนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคครับไปดูข่าวต่อไปนะครับก็เป็นข่าวการประชุม เกี่ยวกับทางประธานาธิบดีนะ เขาได้ออกมาบอกว่าเนี่ย จีนจะไม่สามารถพัฒนาอย่างโดดเดี่ยวในโลกได้ และในโลกก็ไม่สามารถพัฒนาได้หากไม่มีจีน อันนี้ผมก็ไม่ทราบเนาะแล้วทุกคนก็ลองไปคิดกันเองนะกันเพราะว่าทุกวันนี้ ถ้าไม่มีจีนเราจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับแล้วโลกต้องการจีนจริงๆหรือเปล่านะครับก็ลองทุกคนก็ลองคิดดู แล้วกันครับส่วนตัวผม เป็นกลางแล้วกันทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าจีนก็เป็นประเทศมหาอำนาจนะครับก็ประเทศที่ค่อนข้างใหญ่เนาะก็ควร เขาเรียกอะไรประนีประนอม คนละครึ่งไหมจีนกับสหรัฐ มาสานสัมพันธ์กันไหมในอนาคตเราอาจจะได้เห็นก็ได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้สิอาจจะไม่ได้เห็นหรอกก็มารอติดตามกันในอนาคตนะครับโอเคครับก็ไปข่าวต่อไปเลยครับข่าวต่อไปนี้เป็นการของ TechDev เหมือนเดิมนะครับผมที่ผมต้องการให้ทุกคนดูนะครับเขาเอากราฟเมื่อปี 2017 นะครับมาเปรียบเทียบกับปี 2021 นั่นเอง เราจะเห็นได้ว่านี่ ทุกวันเนี่ยห่างกันประมาณ 8 วันแล้วกันเห็นไหม22 30 นะครับแล้วก็ช่วง peak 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 เห็นไหมแล้วก็ลงมา November วันที่ 17 พฤศจิกาวันนี้เมื่อ 2017 ก็คือวันที่ 12 นะครับ ก็เขาคาดการณ์ว่าหลังจากที่มันมาตรงเนี้ย มันน่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วแหละก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นนะครับส่วนตัวผมให้เต็มที่นะ 58,000 57,000 ไม่น่าจะหลุดแล้ว แล้วมันก็จะเด้งขึ้นไปตาม TechDev ที่ทาง TechDev ได้บอกนะครับ ผมคิดเห็นด้วยแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ถ้ามันพุ่งไปที่ 75,000 ผมก็มองว่ามันเป็นแค่เริ่มต้นมันอาจจะพุ่งแบบสูงขึ้นไปได้อีกประมาณแสนเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่ส่วนตัวผมก็ถ้ามันเป็นตามปี 2017 จริงมันก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นิดนึงเพราะว่าจำได้ไหมปี 2018 อ่ะ Bitcoin ร่วงกว่า 80% เลยนะครับก็ถ้ามันขึ้นไป all time high ใหม่มันอาจจะร่วงมา ที่เดิมหรือประมาณ 40,000 30,000 อาจก็เป็นได้ในอนาคตครับก็มารอติดตามกันนะครับผมโอเคครับก็ไปข่าวต่อไปกันเลยครับข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวที่ทาง ETH Air Market นะครับได้เปิดตัวนะครับในวันที่ 8 ที่ผ่านมาเนาะมันเป็นศูนย์ซื้อขายที่แลกเปลี่ยนผ่านคริปโตเคอเรนซีนี่นะครับก็ได้เปิดตัวเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับในเนื้อหาผมก็สรุปมาให้ทุกคนฟังง่ายๆแล้วกันนะครับ พูดง่ายๆเลยทุกคนสามารถซื้อของโดยใช้เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับผ่าน ETH Air Market ได้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าคุณสามารถใช้คริปโตเห็นไหมเขาบอกใช้ Dogecoin ก็ได้หรือว่าใช้เป็น BTC ETH แล้วแต่คุณในการ ซื้อสินค้าใน ETH Air Market นั่นเองครับก็เป็นการสรุปง่ายๆรวมขนาดนี้เห็นไหมเขาก็เปรียบเทียบราคาเท่านี้ ดอลลาร์เปรียบเทียบเท่ากับกี่ด็อกอะไรประมาณนี้นะครับก็ในอนาคตก็มารอดูติดตามกันในอนาคตนะครับว่า จะมีคนใช้งานมากขึ้นหรือเปล่านะครับ ทั้งนี้ก็อยู่แต่ละร้านค้าด้วยว่าแต่ละร้านจะรองรับการชำระเป็นเหรียญอะไรด้วยนะครับก็ เริ่มเห็นได้ชัดไหมคนเริ่มใช้เงินในการใช้จ่าย ผ่านคริปโตเคอเรนซีกันมากขึ้นนะครับผม โอเคครับก็ไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีครับสำหรับเจ้าข่าวต่อไปนะครับ ก็เป็นข่าว Polygon นั่นเองนะครับหรือว่าเหรียญ Matic ที่เรารู้จักกันเนาะ Matic ก็มีการ launch นะครับบน เพื่อปรับขนาดของ Ethereum นะครับ โดยผมจะสรุปง่ายๆให้ทุกคนฟังนะครับการที่Ethereum จะพัฒนาไปถึง layer 2.0 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย Ethereum ก็ต้องพึ่ง Polygon ในการปรับ scaling หรือว่าในการพัฒนาระบบเช่นเดียวกันนั้นหมายความว่า 2 ระบบนี้มันต้องทำควบคู่กันเพราะ Polygon ก็ run บน Ethereum แต่ Ethereum ก็ต้องอาศัยในการ Polygon ในการพัฒนาEthereum Layer 2 หรือว่าการพัฒนา Ethereum ในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับก็มันก็จะสอดคล้องกับข่าวนี้เนาะ เนี่ยผมจะมีอะไรมาให้ดูเนาะ คุณก็ลองดูหรอกครับนี่คือ Ethereum นี่คือลูกๆของ Ethereum การที่จะปรับ scaling ของ Ethereum ได้ก็ต้องมี Polygon มาช่วยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับก็เพิ่มความเป็น Decentralized นั่นเองนะครับโดยเนื้อหาอีกสำคัญหนึ่งก็เขาได้บอกไปว่าเนี่ย ZK เนี่ยหรือว่า CK เนี่ยก็เป็นหนทางที่ทำให้ คือหนทางที่ทำให้เจ้า Ethereum พัฒนา ไปในรูปแบบใหม่นะครับแล้วเขาบอกว่าเจ้า Meiden VM เนี่ยครับก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของ Polygon ในการปรับสเกลของ Ethereum นั่นเองนะครับก็มีการ ใช้ DeFi มาช่วยนั่นเองครับสำหรับเจ้า Ethereum นะครับในอนาคตเราอาจจะได้เห็น Ethereum มีค่าธรรมเนียมที่ถูกลงก็เป็นไปได้นะครับโอเคครับก็ไปฟังข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะข่าววันนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับข่าวต่อไปนะครับก็เป็นข่าวของ Sandbox นะครับ Sandbox เตรียมเปิดทดสอบ Metaverse Alpha นะครับในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะครับหลังจาก4 ปีหลังจาก 4 ปีในการพัฒนานะครับ ก็คือ 4 ปีที่พัฒนามาเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับเจ้า Sandbox นะครับ ก็ส่งผลให้ราคา Sandbox วันนี้ครับพุ่งไปทำ all time high ใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ปรับตัวย่อมานิดหน่อยเนาะก็ถือเป็นข่าวที่ฮือฮาเนาะก็บริษัท Sandbox นะครับเป็น ได้ร่วมกับทาง Alpha ในการ Play to Earn ในการโลก Metaverse นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม ทีนี้เราจะไปดูราคาเหรียญ Sandbox กันนิดนึงเนาะ เห็นไหมเราก็เห็นได้ว่าเนาะในช่วงเมื่อวานในขณะที่เหรียญคริปโตลงเนี่ยมีไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัวเดียวเด้งขึ้นอยู่ตัวเดียวแล้วทำ all time high ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถามว่ามาคิดว่ามันจะย่อถึงประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมใช้ Fibo ง่ายๆเปรียบเทียบกับการย่อครั้งก่อนนะครับ ไป high สูงสุดนะครับ โอเคครับ ทุกครั้งที่มันย่อสิ่งที่รับได้คุณเห็นไหมที่มันรับควรรับก็คือตั้งแต่0.5 ฟิโบนัชชีถึง0 0.618 หรือ 61.8 ฟิโบนัชชีนะครับ ก็คือช่วงนี้ ช่วงที่ประมาณเนี่ย 2.5 2.45 ถึงประมาณ 2.2 โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าหลุดลงมาเราก็รับไว้ โอเคครับ เช่นเดียวกันครับ หลังจากที่มัน all time high ใหม่ที่ผมมองว่ามันจะลงมาประมาณเท่าไหร่ ผมก็ใช้ฟิโบนัชชีเช่นเดิมครับ ผมก็ลากไปที่จุดสูงสุดนะ หมายแรกที่คุณควรจะรับนะ หรือว่าอะไรอ่ะ อาจจะ ผมจะรับที่ประมาณเนี่ย 0.5 ฟิโบนัชชีกับ 0.618 ก็ที่ช่วงประมาณ2.9 นะครับ2.8 โดยประมาณคิดว่ามันไม่น่าจะต่ำกว่านี้นะครับ แต่ถ้าบิตคอยกลับมามีข่าวดีแล้วสามารถบิตคอยสามารถ แดงขึ้นไปแล้วมันอาจจะลงแค่ประมาณแค่ 0.38.2 0.5 แล้วอาจจะเด้งขึ้นไปเลยก็เป็นไปได้นะครับเขามารอติดตามสำหรับเจ้าเหรียญ Sandbox ก็มีโปรเจกต์ใหม่ที่น่าสนใจมากนะครับ โอเคครับ ไปสำหรับข่าวต่อไปนะครับ ทาง NetEase นะครับกำลังเข้าสู่Metaverse นะครับ ก็เป็นข่าวที่NetEase นะครับยักษ์ใหญ่นะครับอินเทอร์เน็ตของจีนนะครับ รับสมัครผู้สร้างเสมือนจริงนะครับตำแหน่งอื่นๆเกี่ยวข้องกับ Metaverse เอ๊ะ ไหนว่าจีนแบนบิตคอยแต่ทำไมจีนกำลังเข้าสู่โลก Metaverse เฮ้ย มันย้อนแย้งหรือเปล่านะ ก็ทุกคนก็ลองไปคิดนะครับว่า มันยังไงครับ หรือว่าแอบกินไว้คนเดียวหรือเปล่าก็รอ ผมก็ไม่รู้สินะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ โอเคครับ โอเคครับ ก็ไปข่าวต่อไปเลยครับ เป็นข่าวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเจ้าข่าวสุดท้ายเป็นข่าวของ VeChain นะครับ VeChain จะมีการอัปเดตเป็นกลไกนะครับ2.0 นะครับ จะมีการ Proof of Authority เนี่ยครับเวอร์ชัน2.0 นะครับ ก็มารอติดตามครับ หลังจากที่ ทาง VeChain หรือเราเรียกกันว่าเหรียญไอเจ้าเวทเนี่ย มีการอัปเดตจะส่งผลให้ราคาเหรียญเนี่ยมันพุ่งไปเท่าไหนเชียวนะครับผม โอเค เราไปดูราคาของ VeChain กันสักหน่อยเนาะ ส่วนตัวผมก็เชื่อว่าทุกครั้งที่มีการอัปเดตนะครับก็จะทำให้ราคาเหรียญพุ่งขึ้นได้แน่นอนนะครับ ก็ไปรอดูกันในอนาคตนะครับ ไปดูเหรียญ VeChain กันหน่อยครับ แล้วเหรียญ VeChain หรือ VET ก็มีการย่อลงมาค่อนข้างแรงเนาะหลังจากก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันพุ่งมาค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งตอนแรกถ้าผมตี Fibo นะเป้าหมายที่ผมบอกตอนแรกผมมองไปที่ประมาณนี้นะแต่มันขึ้นมาที่นี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ถามว่าตอนนี้เข้ารับได้ไหม โอเคครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมมาใช้ Fibo เหมือนเดิมเห็นไหม ถ้าคุณเห็นเนี่ย ฟึบ ทุกครั้งที่มันย่อมันจะย่อที่ประมาณ ผมใช้ตรงนี้เลยดีกว่า โอเค เห็นไหมครับ อันนี้ปกติถ้าผมเทรดอะผมจะรับที่ช่วงตั้งแต่ 0.5 ถึง 61.8 แล้ว แต่ทีนี้ด้วยความแรงเทขายของ Bitcoin แล้วก็ ต่างก็ทำให้มันหลุดลงมา ก็คิดว่ามันไม่น่าจะต่ำ 78.6 แล้วครับ ก็ตรงนี้ก็ถือเป็นราคาที่ ค่อนข้างรับได้นะครับ ถ้า Bitcoin ไม่โดนเทขาย VeChain ก็อาจจะโตได้อีกค่อนข้างไกลในอนาคตนะครับ และครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็เช่นเดิมนะครับ ก็ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับ ผมก็ช่วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารในการติดตามเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องวิศวะสายเทรดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ